สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ บ่อยครั้งที่เรามักกังวลกับสิ่งที่มองไม่เห็น กังวลกับแผนการร้ายของคนอื่น หรือกังวลกับอันตรายที่เราไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ พี่น้องครับ พระธรรมในวันนี้บอกเราว่า โลกนี้ไม่มีคำว่าความลับสำหรับพระเจ้า พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่หกข้อแปดถึงสิบสอง พาเราไปสู่ช่วงเวลาความตึงเครียดระหว่างซีเรียและอิสราเอล กษัตริย์แห่งซีเรียวางแผนรบโดยเรียกประชุมลับเพื่อวางกับดักโจมตี แผนการนี้พูดคุยกันในห้องนอนที่ปิดตาย ไม่มีบุคคลภายนอกรู้นะครับ แต่ทุกครั้งกษัตริย์อิสราเอลก็รอดพ้นไปได้เสมอ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่หลายครั้ง ด้วยเหตุนี้ในข้อสิบเอ็ดได้บอกว่า กษัตริย์แห่งซีเรียจึงโกรธแบบเดือดดาล และเรียกข้าราชการมาถามว่าใครเป็นไส้ศึก พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่หกข้อสิบสอง ข้าราชการคนหนึ่งของพระองค์ทูลว่า ข้าแต่พระราชา เจ้านายของข้าพระบาท ไม่มีใครพะยะค่ะ แต่เอลีชาผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในอิสราเอล เขาได้ทูลถ้อยคำซึ่งพระองค์ตรัสในห้องบรรทมของพระองค์แก่พระราชาแห่งอิสราเอล พี่น้องครับ ข้าราชการคนที่เปิดเผยความจริงว่าไส้ศึกนั้นคือผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าที่ชื่อเอลีชา ที่รู้ได้แม้กระทั่งคำพูดที่พูดกันในห้องนอน คำถามคือเอลีชารู้ได้ยังไง คำตอบก็คือเอลีชาเป็นคนของพระเจ้า และเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า พี่น้องครับ พระเจ้าทรงสัพพัญญู จึงไม่มีความลับสำหรับพระองค์ และเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในพระเจ้า พระองค์จะเปิดเผยถึงสิ่งที่เป็นอันตรายต่อเรานะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสาม พระเนตรของพระยาเวห์อยู่ในทุกแห่งหน ทรงเฝ้าดูคนชั่วและคนดี พี่น้องครับ วันนี้เราจะไม่รู้ว่าใครคิดอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่สิ่งที่เรารู้แน่นอนคือ พระเจ้าทรงรู้และทรงเห็นทุกอย่าง พี่น้องครับ ขอให้เราใช้ชีวิตแบบคนของพระเจ้า ที่ไม่ใช่แค่คนที่พูดเรื่องพระเจ้า แต่เป็นคนที่อยู่ในพระเจ้าครับ พระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อสอง ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ พี่น้องครับ ขอให้เราจะไม่กลัวหรือกังวลกับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ขอให้เราวางใจในพระเจ้าผู้ทรงเห็นทุกอย่าง ผู้ทรงเฝ้าดูเราด้วยความรักและความห่วงใยเสมอ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงสัพพัญญู พระองค์ทรงรู้ทุกอย่าง และพระปัญญาทั้งหมดเป็นของพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์นำเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ และเราได้เป็นลูกของพระองค์ ขอทรงโปรดนำให้ชีวิตของเราจะติดสนิทกับพระองค์มากยิ่งขึ้น มีความสัมพันธ์กับพระองค์มากขึ้น ขอทรงโปรดเมตตาให้เราจะไว้ในการฟังเสียงของพระองค์และมีใจเชื่อฟังที่จะไม่ดื้อรั้นจากเสียงเตือนของพระองค์ ขอทรงโปรดปกป้องเราทุกคนให้ปลอดภัยจากแผนร้ายต่างๆที่จะมาคิดร้ายกับเรา และเปิดเผยความจริงทั้งหมดให้เรารู้ด้วยพระเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผม วุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ